สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMooReview นะครับคลิปนี้ผมจะมารีวิวของนะผมนะ ลูกบล็อกนะผมนะบอกกันเลยลูกบล็อก ใน Lazada สั่งใน Lazada นะวันที่ 7 เดือน 7 เขามีส่วนลดเยอะมากนะผมนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปถ้าใครสนใจสั่งซื้อเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ แล้วก็ดูรีวิวไปพร้อมๆกันเลยของเพิ่งมาส่งผมก็กดรีวิวเลยอัดคลิปวิดีโอเลยนะครับ ก็วันที่ 7 เดือน 7 เนี่ยมีส่วนลดทุกคนก็ไปกดส่วนลดอะไรต่างๆนะครับลดเยอะมากผมมองตรง ราคาเนี่ย ถ้าไม่วันที่ 7 เดือน 7 เนี่ย ราคามันอยู่510 บาทอะไรประมาณนี้แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ผมได้ส่วนลดเนี่ยผมจะไม่บอกแล้วกันให้ทุกคนไปกดส่วนลดอะไรต่างๆในวันที่ 7 เดือน 7 เนี่ยลองกดดูแล้วกันนะครับ บางคนอาจจะได้เท่านี้บางคนอาจจะได้เท่านี้เดี๋ยวมาว่าทำไมผมไม่ได้เท่าพี่อะไรเงี้ยนะโอเคเดี๋ยวเราไปชมรีวิวกันเลยนะครับว่า จะได้ลูกบล็อกยี่ห้อเนี่ย ในราคาวันที่ 7 เดือน 7 เนี่ยเท่าไหร่ไปชมกันเลยครับโอเคนะครับทุกคนแล้วก็มาดูตรงนี้เลยของยี่ห้อ Molita 24 PC นะครับ Socket Set นะผมนะเป็นเซตลูกบล็อกนะครับของ ที่สั่งมาจาก Lazada เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะผมไม่พูดเยอะเดี๋ยวทุกคนว่าแม่งพี่หมูพูดเยอะเหลือเกินนะครับ ไม่เยอะหรอกอยากอธิบายแบบให้ทุกคนเข้าใจไม่ใช่อะไร เพราะว่าวันที่ 7 เดือน 7 เนี่ยมันได้ส่วนลดเยอะไม่ใช่อะไรนะครับ อ่ะถุงทิ้งไปก่อนนะครับ นี่มันแกะตรงไหนยังไงนะท่านผู้ชม นะผมอาจจะแกะอ่ะแกะอย่างนี้ก็ได้นะนี่ เห็นกล่องแดงมาแล้วนะครับ โอ้ย เอ้ย นี่ครับทุกคน เป็นกล่องแดงมาเลยนะครับ ที่กล่องเนี่ย ก็จะมีที่ ล็อกมาให้นะผมนะ ก็เปิดล็อกกันเลยนะครับ นี่แบบนี้ ก็ดึงฝาขึ้นเลย ฟึบนะครับผมนะ N N N นะผมนะโอเคทีนี้ก็ ดูกันเลยโห ทุกคน ได้ด้ามบล็อกแบบยาวนะครับทุกคนนะดูครับผมงานดูงานเขาครับผม นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นตัวของเจ้ากลอกแกลกนะครับทุกคนนะ ก็งานก็อยู่ในระดับกลางนะครับไม่ได้ระดับล่างเลยนะครับผมนะ นี่ นะครับ ใครที่มีมอเตอร์ไซค์หรือมีรถยนต์หรือว่าจะซื้อมาซ่อมรถเองเนี่ยมีหมดอันนี้เขาเรียกข้ออ่อนนะทุกคนนะข้ออ่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อต่อ ด้ามยาวนะครับ ของ Molita นะทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นข้อต่อด้ามสั้นนะครับ อันนี้ก็เป็น ก้าน ที่เอาไว้หมุนเหมือนตัวทีครับทุกคน เอาไว้ตรงกลางแล้วก็หมุนเหมือนตัวทีได้นะครับทุกคนนะ ผมเนี่ย เรียนจบช่างยนต์มา ไม่ใช่เลยทุกคน ขอพูดให้ฟัง จบช่างยนต์ทำไมครับ ผมเห็นเครื่องมือมานักต่อนักแล้วนะครับผมนะ ยี่ห้อดีๆก็มีนะครับ แต่ของ Molita ที่ผมสั่งมาเนี่ย ผมบอกเลยงานน่ะเทียบเท่าคุณภาพของดี ผมจะบอกทุกคนเลยนะครับผมนะ มันจะมีลูกบล็อกนะครับ สูงสุดเลยนะผมนะ จนถึงเบอร์ 32 ทุกคนเห็นไหม เบอร์ 32 นะ เบอร์ต่ำสุดก็จะได้เบอร์ 8 นะครับ มีเบอร์ 8 มาเลยไล่มาเลยครับผม จนถึงเบอร์ 32 เซตนี้นะครับผมนะ เครื่องมือเนี่ยใช้ยาวๆผมบอกเลยนะครับ เดี๋ยว ผมจะ ไปใช้ให้ดู ไม่ใช้ให้ดูก็ได้นะผมนะ จะประกอบให้ดูว่ามันใช้ยังไงนะผมนะ โอ้ทุกคนได้กล่องนะ ได้กล่องใส่ได้ทั้งเซตเนี่ย 500 แล้วทีนี้เนี่ย ใส่ส่วนลดของ Lazada เข้าไปวันที่ 7 เดือน 7 เนี่ยทุกคน ลดเยอะมาก ผมพูดได้คำนี้ว่าลดเยอะ มากนะครับผมนะ แต่ผมไม่บอกว่าราคาเท่าไหร่ เพราะว่าทุกคนไปกดส่วนลดเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่ากันนะทุกคนนะ ก็ต้องขออภัยทุกคนนะที่นี้ด้วยที่ไม่ได้บอกราคาที่ ผมกดเนี่ยได้มาเท่าไหร่ แต่ราคามันเนี่ย500 ขึ้น ตรงนี้นะ โอเคนะทุกคน ทีนี้ผมจะประกอบให้ดู กอกแกกนะครับผมนะ หลายคนเนี่ยจะถนัดใช้กอกแกกกันมากนะผมนะ นี่ต่อเข้าอย่างนี้ เวลาต่อก็ยังไงนะ กดอย่างนี้ใช่ไหมมันจะมีมันกดได้ตรงเนี้ยกดปึ้ง เนี่ย เอาลูกบล็อกเราสวมเข้าไป โป๊ะ ใช้งานได้แล้วทุกคน ดูดิ อันนี้ คลายน็อตออกนะผมนะ กดตรงนี้ โป๊ะ ก็จะเป็นขันน็อตเข้าแล้วเนี่ย ก็แกกนะผมนะ ไม่ได้กิ๊กก๊อกนะครับ งานดี เอาตรงๆ งานดีทุกคน ดูเอา ทุกคนอาจจะไปยึดติดแบรนด์นะ แต่ผมไม่ได้ยึดติดนะ ผมขอแค่ราคาถูกแล้วใช้ดีเท่านี้พอนะครับ โอเคนะทุกคนนะ ตามภาพก็คือนะครับบล็อกได้เบอร์ 8 ถึงเบอร์ 32 นะทุกคนนะ ดูเอาทุกคนดูเอา นี่ อันนี้ก็จะเป็นด้ามขันยาว นะครับ ต้องขออภัยในการรีวิวด้วยนะครับ แสงไฟอาจไม่พอ อันนี้ก็เป็นกอกแกกนะครับกอกแกกนะทุกคนนะ อันนี้ก็จะเป็นด้ามขันแบบเขาเรียกว่าอะไรด้ามสไลด์นะทุกคนนะอันนี้ข้อต่อยาว อันนี้ด้ามสไลด์เนี่ยตัวด้ามสไลด์นะด้ามสไลด์นะทุกคนนะเดิม ข้อต่อสั้นนะครับ แล้วก็ข้ออ่อนเอาไว้หมุนนะครับ เวลา เราจะ หมุน ที่มี ร่องแคบนะครับผมนะ เนี่ยหันบล็อกขึ้นมาให้ดูเลยก็ได้นะ30 27ในพวกเนี้ย นี่ครับมันอาจจะเป็นการรีวิว ลูกบล็อกที่ยาวนานแต่ผมอยากจะให้ทุกคนรู้ว่า ราคามันถูกมันเทียบเท่าของดีไม่ใช่อะไรนะครับย้ำอีกครั้งนะผมจบช่างยนต์ ผมฝึกงานมาหลายอู่แล้วนะครับผมเห็นเครื่องมือดีๆมาเยอะ นะครับ แต่ผม ตัดสินใจสั่งเจ้า Molita มาเนี่ย ผมบอกเลยไม่ผิดหวังชุดบล็อกของ Molita ไม่ผิดหวัง ปิดนะครับ ปิดนะครับ เนี่ยเท่านี้เราก็จะสามารถ ซ่อมมอเตอร์ไซค์เราหรือรถปิกอัพหรืออะไรเราได้แล้วนะครับทุกคน นะโอเคนะครับโอเคนะครับทุกคนสำหรับ คลิปนี้นะผมนะรีวิวเจ้าชุดบล็อกยี่ห้อ Molita นะครับถ้าผมอ่านไม่ผิดนะทุกคนนะ Molita นะผมนะ เบอร์8ถึงเบอร์32ทุกคน ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะของดี นะครับทุกคน ยังไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ดูคลิปนี้แล้วตัดสินใจ แล้วลองกดสั่งซื้อนะครับวันที่7เดือน7คุ้ม ผมได้ยี่ห้อนี้คือแบบ ราคามัน500แล้ว แล้วผมมาได้ส่วนลดของ Lazada อีกนะครับก็คือว่า คุ้มเลยนะครับผมนะใครสนใจนะครับ ผมทิ้งลิงก์ใต้คลิปให้นะ โอเคทุกคนแล้วก็ไปกดสั่งซื้อได้ ผมเพิ่งตื่นนอนนะทุกคนเนี่ย นอนตั้งแต่บ่ายจนเย็น ของมาส่ง ตื่นขึ้นมารีวิว <laughs> เนี่ยเพิ่งตื่นเลยนะครับตื่นแล้วก็อัดรีวิวเลยไม่ได้ตั้งฉากอะไรเลยตั้งกล้องถ่ายเลยนะทุกคนโอเคก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับการรีวิวลูกบล็อกเนาะมันก็ไม่มีอะไรมาก เราจะใช้หมุนน็อตตัวไหนบ้างอะ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูแล้วกันนะครับนี่ครับสมมุติอ่ะมอเตอร์ไซค์เรา ลูกบล็อกเบอร์34เอ้ยเบอร์14ไม่ใช่34สิเนี่ยสูบเข้ากรึบนะครับ ใส่เลยกอกแกกนะครับ นี่ครับผม ขันได้สบายมากนะครับผมนะ เหมาะสำหรับ เอามาใช้กับมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์เราได้นะครับปลดล็อกบีบ เนี่ยหลุดแล้วบีบก็หลุด ปิดปิด ปิดนะครับโอเคนะทุกคนสำหรับรีวิวชุดบล็อกนะครับของ Molita ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ท่านใดสนใจก็ไปกดลิงก์สั่งซื้อใต้คลิปนะครับผมอาจจะพูดเยอะหน่อยอยากให้แบบ โอ้ ถ้ากำลังมองหาชุดบล็อกอยากให้ไปซื้อนะครับใน Lazada เท่านั้นนะผมนะวันที่7เดือน7นี้นะครับผมนะคลิปผมอาจจะปล่อยวันที่5นะปล่อยที่วันที่5แต่ว่าก็ไปกดสั่งซื้อให้มาทันวันที่7เดือน7แล้วกันนะครับลดเยอะผมบอกให้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อน สนใจสั่งซื้อลิงก์ใต้คลิปสวัสดีครับ